Gen เก่าว่าเท่แล้ว เจอ Next Gen ของเราเป็นไงคะ เท่ไม่แพ้กัน สวัสดีค่ะส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ดค่ะ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ที่ช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะส้มโอจะมารีวิวคันนี้ค่ะ ไม่ใช่คันนู้นเนาะคันนู้นคือรถเก่าที่ลูกค้านำไปแต่งเป็นตัวรถไว้แข่งนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ค่ะที่โอจะพาทุกท่านชมนะคะ นั่นก็คือรุ่น wildtrak ของเรานั่นเองค่ะ เป็น Next Gen นะคะ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ นี่เลยคันนี้ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สีเทาดำ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ที่เรียกว่ายอดฮิตนะคะ นั่นก็คือหน้า วาย นั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้า วาย ที่ลูกค้าจะได้นะคะ กระจังค่ะ เห็นไหมคะ กระจังแปลกตาไปเลยเนาะ กระจังตรงนี้ก็แถมฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นฟอนต์ F O R D ก็ได้ หรือจะเป็นม้ามัสแตงก็ได้ค่ะ นี่ แถมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ สามจุดเป็นม้าสีเงินนะคะ ลูกค้าขา อันนี้สวยมากๆเลยเนาะ เป็นหน้าใหม่เนาะ กระจังใหม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวชุดครอบค่ะ นี่คือกันชนด้านหน้าใหม่นะคะ เป็นของ Y นั่นเองค่ะ ใส่ครอบเข้าไปนะคะ เป็นชายกันชนเนาะของ Y นั่นเองค่ะ เว้าตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกของรุ่น wildtrak ของเราจะเป็นลำแสงสีขาวนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ โอก็มีการติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็คือตัวชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ และในส่วนอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ นั่นก็คือตัวซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ซุ้มล้อของ Y นะคะนี่เลยนะคะขนาดหกนิ้วสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีชื่อของ Y สำนักเขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ในขอบตัวซุ้มล้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างค่ะลูกค้า คันนี้นะคะมีการยกให้ลูกค้าด้วยนะคะ หน้าสองหลังสองค่ะ เปลี่ยนแม็กยางไซส์ใหญ่ให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ คันนี้นะคะเราใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสี่สิบสี่ เลยทีเดียวนะคะ จับคู่กันกับยางค่ะ เป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ หน้ายางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ค่ะ อันนี้คือเป็นไซส์ยางใหญ่นั่นเองค่ะ นี่คือเหมาะมากๆนะคะ เวลาใส่กับตัวชุดหน้า วาย ของเรา ซุ้มล้อใหญ่ขนาดนี้นะคะ พอใส่กับสเต็ปนี้ก็คือตัวนี้ค่ะลบสี่สิบสี่จะยืดออกมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ช่วงล่างยกสองนิ้วนะคะ หน้าหลังแล้วก็มีการใส่ปีกนกให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เป็นปีกนกปรับองศานั่นเองค่ะ ไม่ต้องถามนะคะว่าของแถมพื้นฐานโอแถมให้ไหมแถมให้อยู่แล้วค่ะ ฟิล์มกับป้ายผ้ายางนะคะ แถมให้เลยนะคะ รวมถึงเบ้ารองมือนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวกันสาดค่ะ ติดตั้งให้ครบเลยนะคะราวหลังคาที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัว roll bar เนี่ยอันนี้คือตรงรุ่นเลยนะคะ ของรุ่น wildtrak ก็จะมาพร้อมกับราวหลังคาที่ใช้งานได้จริง roll bar ที่ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็มีการติดตั้งนะคะเพิ่มเติมด้วยนะคะ ด้านท้ายเนาะใส่ตัวชุดครอบฝาท้ายเข้าไปค่ะเว้าโลโก้ด้วยนะคะฟอนต์ F O R D สีดำได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยอะคริลิกค่ะ สีดำเงาค่ะนี่สวยมากๆเนาะแล้วก็เพิ่มเติมความโดดเด่นของไฟท้ายลูกค้าด้วยชุดครอบไฟท้ายค่ะ สีดำด้านนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรอบคัน wildtrak สี่คูณสอง คันสีเทาดำแต่งหน้า Y คันนี้นะคะ ยกให้ไปเลยค่ะ สอง นิ้วหน้าหลังนะคะ แล้วก็ใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถ ของโอนะคะ แบบคันนี้นะคะ สามารถแคปรูปคันนี้นะคะ ทักช่องทางไลน์โอได้เลยเนาะเดี๋ยวโอจะเสนอโปรโมชั่นที่ดีๆให้เนาะสำหรับวันนี้นะคะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกรถฟอร์ดแล้วก็เลือกชุดแต่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ